สวัสดีผู้ฟังทุกคนครับ เรื่องเล่ากับสันติวันนี้ จะพาทุกคนย้อนบ้านตำนานเมืองพุทไธสง เมืองก่อนประวัติศาสตร์ที่มีอายุเก่าแก่กว่า สามพัน ปี ซึ่งพุทไธสงปัจจุบันเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของเมืองกีฬา ดังคำขวัญของจังหวัดที่ว่า เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา แต่กว่าที่บุรีรัมย์จะพัฒนาจังหวัดให้เป็นเมืองกีฬาได้นั้น ปฏิเสธยากว่า บุรีรัมย์เป็นเมืองที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน ในฐานะจังหวัดของอีสานตอนใต้ ที่มีพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ซึ่งผู้ฟังอาจจะนึกว่าคนบุรีรัมย์คงจะพูดภาษาเขมรกันไม่น้อย แต่นั่นไม่ใช่สำหรับอำเภอทางตอนเหนือของจังหวัด ซึ่งในที่นี้จะกล่าวถึงเฉพาะคืออำเภอพุทไธสง พุทไธสงเป็นอำเภอทางตอนเหนือของจังหวัดบุรีรัมย์ มีเขตติดต่อกับจังหวัดอื่นด้วยกันถึงสี่จังหวัด ได้แก่ ทิศเหนือติดกับอำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น ทิศตะวันออกติดกับอำเภอยางศรีสุราษฎร์ และอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ทิศใต้ติดกับอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอเมืองยาง จังหวัดนครราชสีมา ความน่าสนใจของอำเภอนี้ ไม่ใช่เพียงพื้นที่ที่ติดกับจังหวัดอื่นถึงสี่จังหวัดเท่านั้น แต่จากคำขวัญของอำเภอที่ว่า คูเมืองเก่าแต่โบราณ นมัสการพระเจ้าใหญ่ สุดสวยผ้าไหมไทย แลวิไลบึงสาบัว จึงเป็นที่น่าสืบค้นไปในอดีตว่า คูเมืองเก่าแต่โบราณที่กล่าวถึงนั้น เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงการตั้งถิ่นฐานของชุมชนมาแต่อดีตหรือไม่ ด้วยเหตุนี้ พุทไธสงจึงเป็นอำเภอที่มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ ไม่น้อยไปกว่าหัวเมืองหลักอื่นๆ ซึ่งจะได้กล่าวไปในรายละเอียดดังนี้ สำหรับชื่อเมืองพุทไธสง เชื่อว่าเพี้ยนมาจากคำภาษาเขมรที่ใช้เรียกเมืองว่าบันทายสรอง ซึ่งหมายความถึงกำแพงสูง และจากหลักฐานก่อนประวัติศาสตร์ที่ปรากฏให้เห็นเป็นคูน้ำที่มีลักษณะล้อมรอบเมืองเป็นทรงกลม ประกอบกับที่ตั้งเมืองอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำมูล ทำให้สันนิษฐานว่า พุทไธสงเป็นเมืองที่มีการตั้งถิ่นฐานของชุมชนมานานแล้ว ซึ่งเชื่อว่ามีอายุการตั้งเมืองเป็นระยะเวลากว่า สามพัน ปี เมื่ออารยธรรมเขมรเรืองอำนาจ เมืองพุทไธสงก็ได้ปรากฏโบราณสถานที่แสดงถึงอิทธิพลของวัฒนธรรมเขมร ไม่ว่าจะเป็น ปรางกู่ฤาษี ปราสาทกู่สวนแตง ซึ่งปัจจุบันโบราณสถานทั้งสองแห่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ นอกจากนี้ยังมีโบราณสถานทางตอนเหนือของเมืองพุทไธสงอีกคือ พระธาตุบ้านดู่ ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตอำเภอนาโพ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพุทไธสงที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ พระเจ้าใหญ่วัดหงส์ เป็นพระพุทธรูปศิลปะลาวล้านช้าง อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดหงส์ บ้านศรีสะแรด ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทไธสงในปัจจุบัน จากที่กล่าวในตอนต้นว่า คนพุทไธสงไม่ได้พูดภาษาเขมร เหมือนคนบุรีรัมย์ทางตอนใต้ แถวเมืองตะลุง หรืออำเภอประโคนชัยในปัจจุบัน เนื่องจากกลุ่มชาติพันธุ์ในพุทไธสงต่างเป็นกลุ่มไทยอีสาน หรือไทยลาวเป็นส่วนใหญ่ อีกทั้งที่ตั้งเมืองพุทไธสงอยู่บุรีรัมย์ทางตอนเหนือ จึงมีความใกล้ชิดกับประชากรที่พูดอีสาน หรือภาษาลาว สำเนียงแถบร้อยเอ็ด มหาสารคาม หรือชัยภูมิเสียมากกว่า สำหรับเรื่องราวของเมืองพุทไธสงในอดีตนั้น ปรากฏความสำคัญในฐานะเมืองหน้าด่านของกรุงศรีอยุธยา ที่ทำหน้าที่เป็นหัวเมืองกันชนสามอาณาจักร ได้แก่ อาณาจักรสยาม อาณาจักรเขมร และอาณาจักรลาว ในสมัยกรุงธนบุรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งขณะนั้นทรงมีฐานะเป็นเจ้าพระยาจักรี หรือสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ระหว่างทรงเดินทัพกลับจากศึกอาณาจักรลาวล้านช้างเวียงจันทร์ ตามพระราชบัญชาจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงได้ทำการสร้างบ้านแปลงเมืองพุทไธสงขึ้นใหม่ จากเดิมที่ถูกทิ้งร้างมานาน จนกระทั่งเมืองพุทไธสงได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง นับจากแต่นั้นเป็นต้นมา ครั้นมาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงแต่งตั้งเพียสีปาก ทหารผู้รบเคียงบ่าเคียงไหล ในฐานะผู้นำไพร่พลพุทไธสงร่วมรบในศึกอาณาจักรลาวล้านช้างเวียงจันทร์ในครั้งก่อน ขึ้นเป็นเจ้าเมืองพุทไธสงคนแรก โดยพระราชทานราชทินนามว่า พระยาเสนาสงคราม ถัดมา รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ได้มีการปฏิรูปการปกครองแบบใหม่ที่เรียกว่ามณฑลเทศาภิบาล โดยเมืองพุทไธสงได้รับการจัดตั้งเป็นอำเภอเมืองพุทไธสง ภายใต้เทศาภิบาลเมืองแปะ หรือเมืองบุรีรัมย์ ขึ้นตรงต่อมณฑลนครราชสีมา โดยมีหลวงเจริญทิพยผล เป็นนายอำเภอเมืองพุทไธสงคนแรก เมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ทรงให้เปลี่ยนการเรียกเมืองมาเป็นจังหวัด ส่งผลให้เมืองบุรีรัมย์กลายเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนอำเภอพุทไธสงก็อยู่ภายใต้จังหวัดบุรีรัมย์ และขึ้นตรงต่อมณฑลนครราชสีมา ในรัชสมัยรัชกาลที่หกนี้เองที่มีการเริ่มใช้นามสกุล ชาวอำเภอพุทไธสงภายใต้มณฑลนครราชสีมา จึงได้ริเริ่มใช้นามสกุลกันแพร่หลาย โดยจะมีการลงท้ายกันว่าไทยสง ในส่วนของย่าผู้พูดก็เช่นเดียวกัน ย่าของข้าพเจ้ามีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอนาโพ ซึ่งอำเภอนาโพเคยเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอพุทไธสงในอดีต โดยย่าข้าพเจ้ามีนามสกุลว่าบุตรไทยสง ก่อนที่จะมาแต่งงานและใช้นามสกุลปุริสากับปู่ข้าพเจ้าในภายหลัง ล่วงมาถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด ในช่วงนี้ได้มีการยกเลิกการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาล ส่งผลให้มณฑลนครราชสีมาถูกยกเลิกไป อำเภอพุทไธสง จึงขึ้นตรงต่อจังหวัดบุรีรัมย์อย่างเป็นทางการนับแต่นั้นมา ภายหลังการเปลี่ยนแปลงสถานะของพุทไธสง ตั้งแต่เป็นเมืองหน้าด่าน หัวเมืองกันชน จนมาสู่การเป็นอำเภออย่างในปัจจุบัน แม้พุทไธสงจะแยกการปกครองไปอีกสองอำเภอ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า อำเภอพุทไธสง เป็นอำเภอเดียวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีพื้นที่ติดกับจังหวัดอื่นถึงสี่จังหวัด สมกับเป็นเมืองหน้าด่าน หรือหัวเมืองกันชนอาณาจักรต่างๆที่สำคัญมาแต่อดีต จนกระทั่งทุกวันนี้ พุทไธสงก็มีความเจริญเรื่อยมาถึงปัจจุบัน ในฐานะที่ผู้พูดเป็นลูกหลานชาวพุทไธสงคนหนึ่ง ขอฝากท่านผู้ฟังเปิดใจไปเรียนรู้ความเป็นมาและท่องเที่ยววิถีชุมชนที่อำเภอพุทไธสง อำเภอที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์เมืองเก่า ชมจิตรกรรมฝาผนังวัดหงส์ นมัสการพระเจ้าใหญ่วัดศรีสะแรด พักผ่อนอัธยาศัยที่คูเมืองเก่าบึงสะบัว พร้อมแวะซื้อของฝากหรือผ้าไหมของดีพุทไธสง กล่าวคือผ้าซิ่นตีนแดง อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น และอื่นๆอีกมากมายให้ท่านผู้ฟังได้ไปสัมผัสวิถีบุรีรัมย์ตอนเหนือ สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเรื่องราวเมืองพุทไธสงไว้ก่อน โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ ขอลาไปด้วยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ